สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมมงคลฟิชชิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอนะครับสินค้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาถึงร้านวันนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นรอกหยดน้ำ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Abu Garcia นะครับ ก็คือรอกหยดน้ำ Abu Garcia Vengeance ครับ ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับ เพราะว่ารอกตัวนี้นะครับเป็นรอกหยดน้ำอาบูนะครับที่ตัว น่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ เท่าที่รู้จักมานะครับ เพราะว่าตัวนี้บอกราคาก่อนเลย 1,700 บาทนะครับ ตัวนี้ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับ และเป็นรอกที่ถือว่ามีการปรับ หลายๆอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็นรถก็คงเรียกได้ว่าเป็นแบบรุ่น All New นะครับ เพราะว่ามันมี ความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ รอกหยดน้ำ Abu Vengeance นะครับ ก็ มาในสีดำประกายนะครับ สีเมทัลลิกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ รอบ 6.5:1 ถือว่าไม่เร็วไม่ช้านะครับ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ลูกปืน 5 ตลับนะครับ แล้วก็เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ อันนี้ก็มาดูสีใกล้ๆนะครับ ทำมาได้ดีนะครับทำมาได้ดีเลย แล้วก็ นะครับ สิ่งที่มันปรับอย่างแรกนะครับ ที่ปรับใหม่นะครับ ก็คือระบบการเปิด ฝาข้างนะครับ เปิด ฝาข้างปกติอาบูมันจะเป็นคานนะครับ ซึ่งเปิดค่อนข้างลำบากนะครับ มีรุ่นนี้มีปรับมานะครับ ปรับเป็นแบบ มีสวิตช์นะครับ ผลักปึ๊บ แล้วก็ สามารถงัดออกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ ตัวแม่เหล็กก็จะมี 9 เม็ดนะครับ จัดเรียงกัน แบบนี้นะครับ ตรง Star Drag ปรับแล้วก็มีเสียงนะครับ ก็มีเสียง แล้วก็ตรง ที่ปรับคอนสปูลนะครับ จะมีการปรับใหม่นะครับ ปรับใหม่ แล้วมีการเพิ่ม O-ring นะครับ ทำให้เวลาที่เราปรับเนี่ย มันจะไม่หลุดออกง่ายๆนะครับ เหมือนรอกหยดน้ำหลายๆรุ่นนะครับ หมุนปรับไปจนสุดมันก็ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดง่ายๆเนี่ยครับ ลืมบอกไปนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่215 กรัมนะครับรอกตัวนี้215 กรัม ไปดูความพิเศษอย่างอื่นนะครับของรอกตัวนี้นะครับก็คือเฟืองทองเหลืองนะครับผลิตจากทองเหลืองชุบแข็งนะครับงานกลึงละเอียดเหลี่ยมคมล่องลึกนะครับทำให้หมุนเนียนมือนะครับ เฟืองพีเนียนก็เป็นทองเหลืองชุบแข็ง กลึงอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ ผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกลูลอนนะครับ2แผ่นนะครับ ไม่กระชากเบรกปรับเบรกได้ละเอียดเนียนกว่าผ้าเบรกทนทานใช้ได้นานนะครับ spool อลูมิเนียมกลึงชุบ anodize balance แกน spool ล็อกแน่นไม่แกว่ง ไม่คลอนนะครับเพิ่มลูกปืนสเตนเลสไหลลื่นส่งเหยื่อดีนะครับ ระบบแม่เหล็กหน่วง spool Max Track นะครับควบคุมการหมุนของ spool สร้างสมดุลของอัตราการหมุนและแรงส่งเหยื่อสายไม่ฟู่นะครับ มีเฟรมกาไฟครับออกแบบโครงสร้างใหม่หมดนะครับเสริมหน้าจุดรับน้ำหนักเพิ่มจุดยึดโครงข่ายกระจายแรงบิดแข็งแกร่งมากขึ้นทนทานมากขึ้นนะครับ ฝาข้างกาไฟออกแบบให้ถอดง่ายอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ฝาปรับหน่วง spool ดีไซน์ใหม่หมดนะครับวงสัมผัสใหญ่ขึ้นปรับง่ายหมุนง่ายเพิ่ม O-ring ป้องกันน้ำป้องกันการดูดง่ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับกระจังหน้ากาไฟดีไซน์ใหม่นะครับ Major Change นะครับสวยงามตามสไตล์ Revo อ่อนตัวรับแรงบิดได้ดีนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปนะครับก็จะอยู่ในรอกตัวนี้นะครับในราคา 1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับถ้าจะให้เทียบกับ ตัวต่ำของอีกค่ายหนึ่งก็คือไดว่าตัวไดว่า PR 100ซึ่งราคาต่างจากนี้นิดหน่อยแต่ผมดูแล้ว วัสดุหรืออะไรต่างๆ ตัวนี้ดีกว่าพอสมควรเลยนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับก็จะฝากช่องทางการสั่งซื้อช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าผมจะมีสินค้าดีๆมานำเสนออีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับขอบคุณครับ